มาต่อกันที่รายการนี้นะคะที่ต้องสนุกแน่นอนค่ะ เมื่อสามสาวอิงฟ้าชาล็อตน้ำเพชรนะคะ มาโปรยเสน่ห์ทะลุจอค่ะทำให้พี่ปอง พี่บอล พี่หอย โดนสาวๆตกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในรายการ Hollywood Game Night Thailand วันอาทิตย์นี้นะคะ เวลาสองทุ่มสี่สิบห้านาทีค่ะ เสิร์ฟความฮาสนุกผ่านจอทุกบ้านล่าสุดจัดสามสาวดาวมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปะทะสามดาวตลกแห่งยุค เกิดเป็นความสนุกพร้อมมุกจุกๆ ที่ฮาสนั่นบ้านสนั่นสนั่นเมืองกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะฮาทุกดอกมันทุกเกม ทั้งบันเทิงและ entertain นะคะสำหรับพิธีกรนายฝรั่งพี่วิลลี่แม็กอินทอชที่ได้คัดสรรตัวตึงของวงการบันเทิงมาประชันไหวพริบชิงเงินแสน โดยทีมแรกได้แก่สามสาวมิสแกรนด์ไทยแลนด์อิงฟ้าวราหะ ชาล็อตออสติน และน้ำเพชรอิสรี ร่วมกันเล่นเกมทำคะแนนช่วยเหลือหัวหน้าทีมแขกรับเชิญทางบ้านนะคะ คุณฟรังโก้ณัฐนนท์โคจรปะทะคารมกับทีมสามดาวตลกร้ายกาจนักนะ ได้แก่พี่บอลเชิญยิ้ม พี่เสนาหอย และพี่ป๋องกพล ร่วมมือเล่นเกมดันหัวหน้าทีมแขกรับเชิญทางบ้าน คุณการ์ตูนนะคะ ออกลุยเก็บคะแนนฝ่าด่านเกมสุดฮิต จะสนุกขนาดไหนนั้นต้องติดตามกันได้ในรายการ Hollywood Game Night Thailand วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ เวลา สองทุ่มสี่สิบห้า ทางช่อง MONO29 ค่ะ